เรื่องราวมันตรงนี้
บ่แม่นอันสิงขี้กาวเว้ยแต่แต่ละคนนี่เอาข่อยว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราก็ได้เดินทางมาถึงที่
หมู่บ้านแก่งตะนา
หมู่บ้านแก่งตะนะค่ะ เราจะมาดู
วิถีชีวิต
ความเป็นอยู่
วัฒนธรรม
อาชีพ
ประเพณีความเชื่อ
เข้าไปดูกันเลยครับ
เย้
อ๋อ
เป็นนักศึกษา
อาชีพ
อาชีพ
ความเป็นอยู่นะคะว่าใช้ชีวิตจังไหนนะคะในแถวแถวนี้
อ่า
อาชีพอันอันอาชีพหลักอาชีพหยังครับ
อ๋อ อาชีพหลักคือหยังคะแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้
หาหาปลานะคะ
ก็หาปลาคือ
ค่ะ
หาปลา
บ่ได้เฮ็ดนาบ่คะแถวนี้
บ่ประมง
ประมงอย่าง
อ๋อค่ะ
เออ
เดียว
ประมงอย่างเดียวบ่มีนาให้บ่ค่อยมีไร่มีนาเนาะค่ะแถวนี้เนาะ
ประมง บ่บ่ ให้ก็มีให้เดียวซอเห็นนี่ล่ะนี่ก็ขาวก็เบิดเด้ มีแต่รุ่นใหม่เลยสิมาก็สมุโตนี่ละนักศึกษารุ่นใหม่สมุโตนี่
อ๋อ
เฮ้ย
เออสมุโตนี่ล่ะโตเป็นนักศึกษารุ่นใหม่นี่บัก
แน่นอน
ค่ะ
พอก็ยังหนุ่มอยู่เนาะ
ขามมันก็รุ่นใหม่นี่ มันบ่ทันสุกฮูกก็เฮิมนี่
เอา
หมากมันเยอะฮะ
พ่อใหญ่ หน้ารุ่นใหม่ก็ใหม่ไปเรื่อยเนาะงามไปเรื่อยเนาะซุมื้อนี้
มันก็รุ่นใหม่ก็งามไปแล้วเนาะหมอนี่มันบ่คือรุ่น
ปีหนึ่งปีหนึ่งได้หลายบ่ครับรายได้หาปลา
ปีไป ไม่ น้ำเพื่อนก็ปิดแต่ละปีมันก็เลยปีละสองหมื่นสามหมื่นอยู่ไร
โอ้พออยู่พอกินอยู่บ่ครับ
เขาหาปลาในช่วงใดนะคะ
มันก็พ่ออยู่ เอาเรื่องสิว่าให้ฟัง
ค่ะ
เดือนหก เขาเปิดกันกะกะทั้งเฮาสิหาบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันไหลแห้งหาบ่ได้
ค่ะ
ก็บ่ได้กินหยัง ก็ไปตัดไม้มาเผาถ่านกันธรรมดานี่ล่ะ ขายสอบปุ๋ยละอันละร้อย
เอาออกไปขายป่ะคะหรือมีคนมารับ
เออเขาก็มาเอาอยู่
อ๋อค่ะ
อาชีพรองนี่คือเผาถ่านแม่นบ่ครับ อาชีพหลักคือหาปลา
หาปลา
เอออาชีพรักหาปลาอาชีพรองคือเผาถ่าน
อ๋อแถวนี้
ส่วนมากกินอาหารอิหยังคะ
ส่วนมาก
กินปลาแล้วเว้ย
อ๋อหากิน
ปลา
เออ
ปลา
กินปลาแล้วเว้ยหาปลา
เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดอีหยังนะคะปลา
หาปลามากมาปนกินมาลาบกินนะเว้ยหมอนเออ
อ๋อป่นมาลาบมันน่ะเฮ็ดอยู่ปลาแดก
เก็บผักกิน
เออหาปลามาปน
ปลูกผักกิน
ปูปลากินเลย
อ๋อค่ะ
ได้ได้ปลายังเนี่ยค่ะส่วนมากมีปลา
มีปลาปากปลาปากปลาอีจูปลา
อ๋อ
ปลาสมปีเหรอนาง
ค่ะ
เออปลามูดนะเฮ้ยปลาแม่น้ำจืดน่ะ
ค่ะ
เออ ปลาแม่น้ำจืด
ออกไปหานี่ออกไปยามมื้อเช้าบ่คะ
เออยามมื้อเช้ากับยามเพื่อนก็ปิดฐานยามเพื่อนก็ปิดคือหาเบิดมื้อ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
นี่อยู่นี่ที่เขาเฮ็ดกันประเพณีอิหยังนะคะที่
เป็น
ประเพณี
ดังๆค่ะ
เดือนเป็นเดือนแบบว่า
เด่นๆครับ ว่าขึ้นชื่อของ
ค่ะ
หมู่บ้านนี่
แข่งเรือบ่คะ
บ้า เอาก็สิตอบว่าแข่งเรือนี่ซะดีกว่า
ค่ะ
คันว่าปล่อยก็ผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดเนาะ
เอ้าอยู่นี่เฮ็ดพลอยบ่คะ
ก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดนะ
อุ้ย
เฮ็ดอิหยังวะ
อยู่อยู่แถวใดเนี่ยค่ะ
คนเฮ็ดฟอยมันก็มีอยู่นี่แหน่ก็อยู่เทิงแหน่นะพวกเฮ็ดฟอยว่าซั่นซะ
โอ้ปอย โอ้ปอยค่ะ
พวกเฮ็ดฟอย
โอ้กวด
เออ
โอ้เฮ็ดไม้กวาด
พวกเฮ็ดฟอยเออไม้กวาด
ค่ะ
แม่นไม้กวาดเอ
ภาษาไทยเรียกว่าไม้กวาดค่ะ
อจะเว้าถูก
ไม้กวาดไม้กวาด
ไม้กวา
เออไม้กวาด
ด
นี่นะครับเป็นมองสำหรับที่ ชาวบ้านเขาเอาไปทำประมงกันนะครับได้ปลาเยอะแยะก็มาจากตัวนี้แหละครับ
อันนี้เขาก็อยู่หมองเรือแล้วก็อุปกรณ์เฮ็ดมาหากินของซุ่มแก่งตะนะนะครับ อันนี้คือ
ล้านครับล้าน
ล้านล้าน
ตัวนี้คือกระตุมเอาไว้ใส่ปลาครับย่ำจับปลาจากตัวนี้มาแล้ว
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นเรือที่เอาไว้หาปลา
ของชุมชนนี่
ไปในห้วยหนองนี้ครับผม
พวกเราก็มาถึงสถานที่ที่ชาวบ้าน ทำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งก็ปลูกผักขาย เช่นพริกแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วใช้รับประทานอาหารตนเอง แล้วก็นำไปขายเป็นรายได้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
สำหรับนี่นะครับคือเตาเผาถ่านนะครับ คืออาชีพรองจากอาชีพหาปลาของ หมู่บ้านนี้นะครับ อันนี้เราจะไปดู ทีมงานของเรานะครับ ดูการ เอา ฟืนเข้าเตาถ่านของเขานะครับ ดูการ ทำงานนะครับ
เอาอิหยังมาว่าหยัง
บ่รู้
บ่แล้วอันนี้ซื่อๆเอา ค่ะ สิว่าจั่งใดวะ
เอาถามเอา
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะนำฟืนลงสู่เตาเผาถ่านนะคะ
ค่ะปืนนี้คือยังมันมันยังไม่เป็นถ่านหมดนะคะก็เลยจะทำการเผาใหม่ค่ะ
อันนี้คือส่วนที่เหลือจากการเผาถ่านนะครับ
ส่วนที่เหลือค่ะ
เขาเผายังไม่ไหม้หมด
ค่ะก็เลยจะจะเผาใหม่ค่ะ
เอาเข้าอีกทำเป็นการเผาใหม่ให้มันไหม้เป็นถ่าน
ซึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งของชาวบ้านที่นี่นะคะ นอกจากการหาปลาค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพรอง และ อาชีพและรายได้เขาจะเอามาซื้อข้าวกินค่ะ เพราะที่นี่ไม่มีนาท
ที่นี่ไม่
ไม่มีการทำนานะครับที่นี่
ำ ค่ะ
เราจะไปขอสัมภาษณ์คุณยายกันนะคะ
ไปเลยค่ะ ยายสวัสดีค่
ยายสวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ กันไป
เฮ็ดหยัง
กำลัง
จังได
คะนี่
กำลังเฮ็ดหยังน้อค่ะ
มาจังได
อ๋อพวกหนูเป็นนักศึกษาค่ะ มาสัมผัสวิถีชีวิตอยู่นี่แหละค่ะ
ซ้อใหม่กันยา
อ๋อค่ะ
อ๋อไพ่ไพ่ขายบ่คะคือว่าไพ่เฮ็ดหยัง
อัน
ไปมุ่งเจ้าของ
อ๋อค่ะ
อันอันยายยายซื้อหยังครับ
ไม่ใช่ผ่าน
อ๋อค่ะ
อายุเท่าใดเนาะค่ะยายค่ะ
ดีหกสิบ
โอ้ยังแข็งแรงเนาะค่ะ
อ๋อหกสิบ ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้คือเก่าอยู่ ยายอยู่บ้านกับไผคะ
อันเดนั้นกับเท่าน้อยๆนั่น
อ๋อ อยู่สองคนบ่คะ
ขายของอยู่
เออยังไงเราเสียมือปีกายนี่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมันสิบาทมันโคก
อ๋อเขาเอิ้นยาหยังนะคะนี่
เหลือ ยาฆ่า
อ๋อ
แมนไอเจียวเป็นๆมาไปตากแดดมันถูกอ๋อ
ต้องต้องเอาเสือกหยังพันค่ะนี่
ดีบัด
พักเอาเสือกหยัง
เอาผ้าอิว
อ๋อ ที่เฮ็ดนี่ถือว่าเป็นอาชีพอยู่บ่ค่ะอยู่นี่หรือว่าเป็นแล้วแล้วแล้วแต่ไผสิเฮ็ดเนาะค่ะ
บ่ แล้วแต่สิเฮ็ดอัน
แล้วแต่สิเฮ็ดได้
มีใหญ่คันไผอันใส่เรือนแล้วแล้วมีคนซื้อก็ขายไปสิ
อ๋อ
เหลือคันบ่เหลือก็บ่มีก็ไปซื้อเขามาใส่
ขายขายไผ่ละเท่าใดคะ
ไผละสิบห้าค้อนหมูเพิ่นเอิ้นค้อนหมูอันมีอิหยังล่ะเพิ่นว่ามีเณรน้อยเป็นหมากเป็นหมากอันน่ะเป็นหมากหมากหยังบักนาวบักนาวมันสิกลิ้งมันสิกลิ้งลงมาน้ำแล้วก็สิเป็นหมูนะเป็นหมูว่าเพิ่นเอิ้นค้อนหมู
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บักนาวมันสิเป็นหมู
ค่ะ
ค่ะบาดแล้วก็แก่งแก่งตะนะนี่ค่ะเพิ่นได้เปลี่ยนชื่อมาจากหยังบ่คะ
แก่งตะนาก็มาแต่แก่งตะนาพวกเขาเจ้ามาเที่ยวเขาเจ้าว่าแก่งมรณะเด้แต่เขาเจ้าสิเอิ้นนะเขาเจ้าเห็นว่าคนตายเขาเจ้าก็เลยเอิ้นมรณะ
อ๋อเป็นหยังคือว่า
อ๋อค่ะ
แต่กี้คนสิตายดู
ค่ะ
ปีละเทื่อสองเทื่อยามยามอันปีใหม่จังซี้เนาะน้ำน้ำน้ำลงนั่น
ค่ะ ค่ะ
ก็ตายบัดนี้บัดนี้อัน
เขาเล่นส่วนมากนี่สิตกน้ำแม่นบ่ค่ะ
แม่น
มีแต่นักท่องเที่ยวบ่คะหรือเด็กน้อยแถวบ้าน
นักท่องเที่ยวนักคนกับบ้านบ่ตายจักเทื่อ
ค่ะ
อืม
แบบว่ามีแต่นักท่องเที่ยวมาแบบว่าคันมาที่แต่กี้หินมันสิเมินเดะมันบ่น้ำบ่ไหลแรงคือจั่งซี้
ค่ะ
หินนี่มันสิไปเหยียบมันสิเมิน
ค่ะ
บัดนี้เขาเจ้าไปหม้อหลายเขาเจ้าก็ตกลง
ค่ะ
อืมบ่มีไผเห็นบ่คะหรือว่าหรือซอยบ่ทัน
ก็ช่วยบ่ทัน
ซอยบ่ทันอยู่นี่บ่มีเจ้าหน้าที่หรือหยังแม่นบ่คะ
มีอยู่ก็ช่วยบ่ทันเขาเจ้าก็อยู่เทิงก็มันก็จุ๋มจิ๋มลงโลดนะ
ค่ะ
พาแต่เขาเฮ็ดอันสะพานนี่สะพานนี่อันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปีนั้นบ่ทันแล้วอันคนตายห้าคน
อ๋อ
สะพานมันตกมัน
อ๋อ
ค่ะ
มันขาดนะเขาเขาหิ้วจั่งซี้นะสายสายสลิงมันน่ะเนาะมันอันเป็นหูหิ้วคือคุนี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ห้อยห้อยห้อยหูห้อยหูเหล็กไว้ซี้นะ
อ๋อเขาห้อยเขาห้อยไว้ซื่อ
ห้อยเอาไป บัดนี้มันลาออกบัดนี้ตัวนี้มันมันงะออกมันมันยืดออกบัดนี้คนก็ตกบัดนี้ฝรั่งฝรั่งตัวหนึ่งหั้นมันบ่ตายมันเอาไหลน้ำเต็มนะน้ำน้ำเต็ม
อ๋อมันงะออก ค่ะ
ค่ะ เต็มฝั่ง
น้ำเต็มฝั่งไปพู้น ก็ป้อมแดมไปมาเขาก็เขาพวกอุทยานเอาถ่านซุมนั้นก็ปอมแปมมาพี่น้ำมันไหลแรงเอาบ่ทันห้าคน คนคนที่หานั้นอยู่ในอยู่ในอันสะพานนั้นไปเลยสะพานมันขาดเฮ็ดใหม่เด้อค่ะ ตัวนั้นขาดไปเลย คนคนก็ใส่อันนั้นใส่กระเซ้า
ค่ะ
ทาสีทั้งออกออกนำทาสีนำทั้งอยู่พื้นก็มีสองคน
ค่ะ
ใส่กระเซ้ามันออกบ่หลายออกได้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งสิออกบ่ได้เด้อบ่เห็นเลยศพก็บ่ฟื้น
ยายพอรู้ประวัติ อั่น ตำนานนี้บ่คะ
ตำนานหยัง
อั่น
ตำนานสินไส
ค่ะ
ตำนานสินไส ตำนานสินไสก็รู้จักแต่ว่าอันอิหยังไปนำเอาอามาหั้นล่ะ อืม
ค่ะ
ว่ามาฮอดงูสวงเพิ่นก็ฆ่างูสวงเนาะว่างูสวง จักน้ำอยู่ไสเป็นน้ำทะเลน้ำมูลอยู่บ่เป็นน้ำทะเลหรือน้ำอยู่ไสก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ
ข้ามทะเลข้ามอิหยังเพิ่นว่า งูสวงเป็นงูสวง งูสวงมันลัดเขาทั้งหกหั้นเดะเพิ่นเพิ่นก็ผ่าตัดเป็นท่อนหั้น
อ๋อ
เป็นก้อนหินนั่น
ค่ะ งูสวงนี่คืออิหยัง
งูสวงก็คืองูงูสวงเพิ่นเอิ้นงูสวงงูใหญ่
อ๋อ งูใหญ่
งูใหญ่ไป บ่บ่บ่คล้ายพญานาคแต่ว่าเพิ่นเอิ้นเป็นงูสวงก็บ่จักเนาะยายเป็นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเรียกเพิ่นเอิ้นว่างูสวง
ค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้เดินทางมาถึงวัดถ้ำเหวสินชัยนะคะ ซึ่งเป็นวัดของชาวหมู่บ้านแก่งตะนะ ซึ่งชาวบ้านจะพากันมากราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็จะมีพวกชาวอ่าท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งนับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะคะ ค่ะ และเราก็จะเข้าไปกราบนมัสการ ข้างในกันค่ะ ตามมาค่ะ